สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็ได้มารีวิวครับ งานทำโคกหนองนาพอดีผมไม่ได้อยู่ครับตอนที่ขุด พอดีผมวิ่งไปดูรถไปหารถอยู่ทางกรุงเทพมหานครเพิ่งกลับมาถึงครับ ไปอยู่ทางกรุงเทพมา2 วันเมื่อกี้ กลับมางานก็ <laughs> เสร็จพอดีครับมาถ่ายไม่ทันเลย ก็เลยได้มาเก็บตกเป็นผลงานครับ ตอนที่ทำเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็นสะดือน้ำครับ ธนาคารน้ำ2 จุด ลึกอยู่ประมาณ 6-7 เมตร นี่ครับ นี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ที่เชื่อมกันให้น้ำวิ่งหากันได้ตลอด ตอนนี้ก็ลึกอยู่ประมาณ3 เมตรครับคลองเส้นนี้ งานตัวนี้ผมเหมาไว้ รวมขุดบ่อลูกนู้นครับ เป็นบ่อเก็บน้ำ เหมาไว้อยู่ ประมาณ 45,000 บาท แต่เป็นงานมันจะมีงานเนื้องานเดิมแล้วก็มาตกแต่งเพิ่มครับ ตรงนี้ก็ <laughs> บ่อเก่าเขาทำไว้ ลูกเล็กนิดเดียวแล้วก็ไม่ลึกด้วยครับ ลึกอยู่ประมาณ2 เมตร 50คือ จุดประสงค์ของทางเจ้าของที่ครับ ที่ทำไว้คือ อยากจะเป็นสะดือน้ำเป็นธนาคารน้ำคือให้มีน้ำตลอดทั้งปีครับ แต่ก็คือผิดจุดประสงค์ครับที่รถเจ้าแรกได้มาทำไว้ก็คือ ลึกแค่2 เมตร 50ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปี ก็เหมือนทำไว้ก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลย ผมก็ได้มาทำตกแต่งให้ขึ้นใหม่ ตามจุดประสงค์ของทางคุณแม่เจ้าของงาน หน้างานตรงนี้อยู่ที่ บ้าน ดอนตุ่นครับตำบลส้มป่อยอำเภอราศีจังหวัดศรีสะเกษนะ ตรงนี้เป็นโครงการเล็กๆครับ นะเดี๋ยวเก็บละเอียดหลังคันผมก็เก็บให้ใหม่ ทำเป็นพื้นที่ที่ใช้สอยใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ที่มาทำที่แรกเขาทำไว้ที่แรกคือมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย เหมือนขุดเสีย พื้นที่ไปเปล่าๆทางคุณแม่ก็บอกว่าตั้งแต่ต้นแรกก็คือยังไม่มีความรู้มากนัก ผมเลยได้เสนอแนะในการทำเข้าไป ก็คือตัวนี้ก็แต่งเป็นรูปแบบเก่านะครับ ผมไม่ได้ออกแบบใหม่ คือรูปแบบของคนเก่า คุณแม่ได้ออกแบบเก่าไว้ก็ ผมแค่มาตกแต่งขึ้นใหม่ แล้วก็ขุดให้มันใช้งานได้จริง ใช้ประโยชน์ได้จริง ก็รอบต่อไปก็คือ ผมจะขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้ใหม่ครับ แต่รองบประมาณทางคุณแม่มาก่อน รอขุดขึ้นใหม่ แต่ผมจะใช้เป็นบุ้งกี slope ครับ ก็เรียกบุ้งกีซอยล่อง ที่ทางแถวภาคกลางจะเห็นบ่อย ทางแถวสุพรรณบุรี นครปฐมที่เขาซอยล่องกัน ผมไปซื้อบุ้งกีแบบนั้นมาใส่ เพื่อที่จะ รับงานโคกหนองนาได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ตรงนี้ก็ผมกล้าพูดได้ว่าเครื่องมือผมยังไม่ครบนะครับ คือ ขาดอุปกรณ์พวกปุ้งกุงปุ้งกีอะไรประมาณเนี้ยก็ยังเลยยังขุดยังไม่ได้สเปคสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือเน้นใช้งานไปก่อนครับ ความสวยงามก็มีมา แต่ก็ยังอาจจะยังไม่เต็มร้อย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปดอกบัว แต่ง อันนี้ก็เป็นรูปก้าน ก็คือตามที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะ ตรงนี้ก็รีบเก็บคันให้ใหม่ แต่งคันให้ใหม่หมดเลยครับ เพื่อที่ใช้ประโยชน์ได้ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วครับ เดี๋ยวต้องย้ายไปตักดิน ที่บ้านอีปาด ทุ่งมั่ง แถวแถวอำเภอกันทรารม นี่ครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ดินนี่จะออกเหนียวๆครับ จะขุดดินแบบนี้ขุดติดปุ้งกี <laughs> หนักปุ้งกีเลยครับแบบนี้ ก็ ถ้าเกิดได้ปุ้งกีสโลปมานี่หรือ งานนี้จะออกมาเต็มร้อยเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ครับ กำลังหาเป็นมือสอง ถ้าใครมี ปุ้งกีสโลปมือสองก็ ส่งให้ผมดูได้นะครับ ที่เบอร์ 0611234230 นะ เพราะว่าผมจะเอามือสองมาทดลองดูก่อนครับ ปุ้งกีซอยร่อง ที่ของรูสลักใส่กับของโคเบได้นะครับ นี่ครับผมจะได้มาทำ ตกแต่งร่องตัวนี้ใหม่ ร่องเดิม นี่ เป็นคลองรอบนาครับ คือคุณแม่เขาบอกว่าขุดตอนนั้น <laughs> ดำน้ำขุดครับก็เลยขุดไม่ได้สเปค ทำตอนน้ำมา ก็เลยใช้ประโยชน์อะไรยังไม่ได้เลย ตรงนี้ผมก็ขุดเป็น บ่อเก็บน้ำครับ ตรงนี้คุณแม่จะทำเป็น ศาลากลางน้ำ นี่ตัวนี้เป็นบ่อเดิมอยู่แล้ว แต่พอผมก็ลงไปขุดด้านล่างเพิ่มอีก นี่ก็ขุดแป๊บเดียวน้ำเต็มบ่อเลย ขุดวันเดียวครับน้ำเต็มเลย ดินก็เอาขึ้นฝั่งเดียวครับ ตรงนู้น ดินขึ้นฝั่งนู้นก็ใช้ประโยชน์ก็คือคุณแม่จะ ลดขนาดสระลงมาแต่จะเอาความลึกเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาดินขึ้นไปทำประโยชน์ คือจะสร้างศาลาตรงนั้นครับ คือจะทำใหม่ ผมก็เลยจัดให้ก็เจาะลึกโดยประมาณ2.50 เมตรครับ ตรงนี้ กว้าง10ยาว15รวมไปเสร็จก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับ ทำอยู่2 วัน นี่ อ๋อตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นั่งคุยเรื่อง อันนี้กัน นี่ครับ ใครสนใจที่จะทำโคกหนองนาโมเดลผมก็รับนะครับ ขุดบ่อขุดสระในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียง ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับ 061 ครับ 123 4230 นะ เรายินดีให้บริการด้วยใจครับ ทำงานตามสเปค นี่ตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับ <laughs> แต่งบ่อใหม่ให้แต่งบ่อใหม่ให้เข้ากันกับบ่อเก่า ดินข้างล่างก็ลมอยู่นะ ที่ลงไปขุด เลนก็เยอะพอสมควร ขุดบ่อเก่านี่ทำยากครับ ทำยากมากเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆและยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับใครที่จะติดต่องานหรือจะติดต่อการซื้อขายรถก็โทรมาที่เบอร์ 061 ครับ 123 4230 ครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ